ตราบใดก็ตาม นี่คือความสุขของพ่อ ที่เห็น
ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดพระราชทานแด่พระสงฆ์องค์ผู้ปฏิบัติดี
ได้โปรดเมตตา มาน้อมกระทำอาจาริยบูชา พร้อมทั้งคณะสงฆ์อีกหลายรูปด้วยกันในสายตา ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการ มอบ ถวายทุนการศึกษาและมอบทุนการศึกษา กราบนมัสการพระเดชพระคุณ พระธรรมวชิรเมธี ด้วยความเคารพอย่างสูง รัตนพล บุรพวง ปริญญาธรรมหกประโยค พระมหาปริญญา ขันธสาราภิวังโส ปริญญาธรรมห้าประโยค พระพระมหารุ่งชัยฉันทโก ทุมทอง ปริญญาธรรมห้าประโยค สมณเณรธนวัฒน์ สุวรรณศรี ปริญญาธรรมสี่ประโยค พระมหาเผด็จสุทธิยาโน ปริญญาธรรมสามประโยค สมณเณรพีระเดช วิจักขณวงศ์ ปริญญาธรรมสามประโยค สมณเณร ธนรัตน์ แซ่หวัง ปริญญาธรรมสามประโยค สมณเณรพุทธิพัฒน์ ปีโม ปริญญาธรรมสามประโยค สมณเณรศิวนาถ โสภาวนามาส ปริญญาธรรมสามประโยค พระครูสังฆรักษ์จรูญอภินันโท ประโยคหนึ่งสอง พระชนุดม อุตตมวังโส ประโยคหนึ่งสอง สามเณรสิงหา ประโยคหนึ่งสองสามเณรอธิน การดามณีประโยคหนึ่งสอง สามเณรตรีภพ พยัคฆาวุธประโยคหนึ่งสอง สามเณรคนทีบุญรักษาประโยคหนึ่งสอง นักธรรมชั้นตรีโทเอกประกอบด้วย พระอานนท์อาจารสัมปันโน พระภานุพงศ์ปัญญาวชิโร สามเณรชัยนรงค์ ขุนติด สามเณรไตรภพศรีพรหม สามเณร ณัฐพล แสนเดช สามเณรวิชิต มูคา สามเณร มูดา สามเณร ชนพล สันตโชติ สามเณรณัฐพัฒน์ อินสโล สามเณรพีรวัฒน์ชัยฤทธิ์สามเณรชินวัฒน์ เวฬุวนารักษ์ สามเณรประกิตศรีคำ พระณัฐวุฒิประภัสโล สามเณรจักรินทร์ ปยคินทร สามเณรเลอศักดิ์สังเสม สามเณรภากรพยัคฆากร สามเณรโกศล โกเล สามเณรสุรเชษฐ์หิมาลา สามเณรนลินทร์เขียวมณีนิน สามเณร ชนกร สันตโชติ สามเณรประกาศิทธิ์โพธิจร สามเณรธนโชติใจหาน พระพรพิเชษ จิตตทันโต พระครูบดิกาสถาพร ชยาภินันโท ท่านในนักธรรมชั้นเอกด้วย ท่านนี้ต้องขอยกย่องครับเป็นพลเอกด้วยนะครับ สามเณรศรีหะ สามเณรประเสริฐเรามี สามเณรเอกราชเรามี สามเณร กลวัฒน์ มันอิน สามเณรอภิสิทธิ์ ศิลาวงศ์พานิช สามเณรปฏิภาณโพธิจร และเหล่าสามเณรที่กำลังศึกษาอยู่ณมหาวชิราลงกรณ บาลีเถรวาทราชวิทยาลัยสามภาษา สองทุนด้วยกัน สิบสองทุน และเยาวชนที่มีผลการเรียนดี ประพฤติดี ที่ได้เข้ารับทุนการศึกษา ประกอบด้วย หญิงไพรฟ้าสุภาสาคร เด็กหญิงสุรีรัตน์ อยู่ทรัพย์ เด็กหญิงดลพรวิภูสนะ เด็กชาย สมัติ จิตเจเจสมัน เด็กชายรณกฤษดาวเรืองเด็กชายพัชระ เชิดสันเทีย นางสาวสุพรรณีศรีบุรี นายภูรี ลิ้มกัลยากร เด็กหญิงณรณดาพิกุลทองเด็กหญิงจุฑามาศเสาใจเด็กหญิงอลิสลา เสถียรขันธ์ เด็กหญิงพรอุมารักษาพล เด็กหญิงพรทิชาปิติมาศ นางสาวกัญญารัตน์ ทองจินดาพันธ์ นางสาววรินยุภาสง่าเพิ่มพูน นางสาวปนัดดาสิริพล นางสาวณัฐพร เต่าขุน นางสาวอนุภา ลิขิต จิตตถะ อา ศรีนุ้ย เด็กหญิง ดุสิตาสร้อยโสม เด็กหญิงเลนุกาทีขายุ เด็กชาย ลาภวัฒน์เกษร เด็กชาย ยศวัฒน์สูงเนิน เด็กชายณัฐพลจานสูงเนิน เด็กชายวรพัฒน์ บัวสิทธิ์ เด็กชายพัฒนัน นินใบ เด็กชายเขมวัฒน์สุพงสัง นายกิติภพ พวงเพชร นายปริยวัฒน์ นายพรหมเจิมขุนทด นายชัยพลสะทองน้อย นางสาว วนิดา โตญาติล้อม และ นางสาวปทุมพร บัวชม สาธุ สา